สวัสดีค่ะทุกคนก้อยจากช่องป้าแป้นรีวิวนะคะ หลายๆคนเป็นไหมคะว่าเวลาสระผมนะคะ จะต้องเข้าร้านสระผมไดร์ผมนะคะ ซึ่งก้อยอะค่ะ ถ้าอยากจะไปออกงานหรืออยากจะทำกิจกรรมอะไรที่จะต้องแบบเน้นความสวยงามของทรงผมเนี่ย ก้อยก็จะต้องทำอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ทีนี้วันหนึ่งนะคะ ก้อยก็ได้มาค้นพบกับเซรั่มผมค่ะ ช่วยทำให้ก้อยเนี่ยไม่ต้องเข้าร้านทำผมเลยค่ะ เวลาไปกิจกรรมที่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก็คือเราสระผมนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ลงทรีทเมนต์ผม แล้วก็ลงเซรั่มผมนะคะ แล้วก็นอนค่ะพอตื่นมาปุ๊บผมก็จะโอเค อันนี้คือก้อยไม่ได้ไดร์นะคะ แต่ก้อยก็ค่อนข้างพอใจค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ ให้มันงุ้มแบบเนี้ยก้อยก็โอเคแล้วนะคะ ทีนี้ก้อยก็เลยจะมาแนะนำว่าเซรั่มผมเนี่ยตอนนี้ที่ใช้อยู่อ่ะมีทั้งหมดสามแบรนด์นะคะ อันดับที่ก้อยชอบมากเลยนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเลย นี่เราจะบอกอันดับหนึ่งก่อนเลยนะ อันดับหนึ่งคือนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก้อยได้มาจากที่ตุรกีค่ะ คือตอนนั้นนะก้อยไปเที่ยว แล้วก้อยไม่ได้เตรียมตัวเซรั่มผมไปนะคะ คือเราไปทั้งหมดประมาณ หกเจ็ด วันที่ตุรกีนะคะแล้วคือ หกเจ็ด วันถ้าเราไม่สระผมเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เนอะถูกไหมเราก็เลยจะต้องแบบสระผม แล้วพอสระผมเสร็จเป็นคนที่จะต้องใช้เซรั่มผมนะคะ หลังจากสระผมเสร็จเนี่ยทุกครั้งนะคะ เราก็เลยไปที่ตลาดค่ะ ซึ่งในตลาดของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบตลาดสดมีผลไม้มากมายนะคะ แล้วก้อยก็เลยลองเข้าไปถามร้านเป็นแบบร้านขายของชำอะค่ะ ขายเครื่องสำอางด้วย แล้วก็ขายผักผลไม้ขายเยอะมากในร้านนั้นนะคะ ก็เลยถามเขาว่าเออมี hair serum ไหมเขาก็ถามก้อยว่าต้องการแบบไหน เราเตรียมเงินไว้สำหรับ hair serum ในชีวิตเราเนี่ยมันประมาณ สองถึงสามร้อย เท่านั้นแหละค่ะแนะนำหลายตัวเลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าเอา the best ไหม the best เราก็บอกโอ้โหถ้า the best มัน คือเราไม่ได้ถามราคา เราก็ถามว่าเอ้ยมันแบบธรรมดาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยได้ตัวนี้มาซึ่งราคาประมาณ สองถึงสามร้อย บาท แต่อยากจะบอกว่าราคาของเขาเทียบกับคุณภาพคือดีมาก คือใช้แล้วไม่ต้องไดร์ผมเลยอะเออ แล้วผมแบบผมดีมาก เดี๋ยวจะมีรูปที่เราไปตุรกีให้ดูนะคะ ที่ประทับใจมากแล้วไม่อยากใช้ให้หมดเลย เพราะกลัวหมดแล้วมันหาซื้อไม่ได้ ถ้าใครแนะนำนะคะได้นะคะ แนะนำทีนะคะว่าตัวนี้ซื้อที่ไหนนะคะ จะตามไปซื้อจริงๆ ดูสิก็ใช้ไปนะคะ เหลือเท่านี้ แล้วเหลือเท่านี้คือถ้าหมดแล้วจะทำยังไง ก็คือถนอมเก็บไว้มาก จะใช้เฉพาะในโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้นนะคะ ที่ที่จะใช้ตัวนี้นะ อืม อันดับสองนะคะที่ใช้แล้วประทับใจนะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้มัน made in Italy ตัวนี้หกร้อยกว่าบาทนะจ๊ะ แต่ก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ ยังไม่ได้จริงๆ คือตัวเนี้ยนะ คือหวีหวีบึ้บมันก็โอใช่ป่ะ แต่เนี้ยมันก็มีกระดกบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ ตัวที่เป็นอันดับหนึ่งคือรักมากนะคะอันนี้ก็คือใกล้จะหมดแล้ว ทีนี้พอมันใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตัวเนี้ยเราก็เลยคิดว่าไอ เราจะใช้อะไรดีที่มันจะตอบโจทย์เราเพื่อ ทดแทนระหว่างวัน เพราะว่าก้อยเป็นคนไปว่ายน้ำพอว่ายน้ำปุ๊บผมแห้ง ถ้าเราจะแบบงกเก็บอันนี้ไว้นะคะแล้วไม่ใช้ดูแลสุขภาพผมเลยเนี่ย คือมันไม่โอเค ยังไงก็ต้องใช้ นี้ก้อยก็เลยเข้าไปดูหลาย ๆ คนนะคะ เขาเอามาขายตัวนี้ ซึ่งราคาแบบไม่แพงไม่แพงเลยหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย ถูกกว่าถูกกว่าตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าจะเอามาใช้แก้ขัดตัวนี้ เพราะกลัวตัวนี้หมดนะคะเนี่ยนะคะเป็นของเกาหลีค่ะทุกคน ซึ่งเนี่ยก้อยใช้เมื่อคืนก็ไปว่ายน้ำเสร็จ แล้วก้อยก็ชโลมเสร็จ แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาผมก็ประมาณนี้ก็ก็ว่าโอเคนะ มันไม่กระดกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตัวขายดีมันจะเป็นกลิ่นแป้งเด็ก Argan Oil เหมือนกันนะทุกคนนี่ ซึ่งหอมหอมเหมือนกลิ่นแป้งเด็กเลยนะ ความเหลวอ่ะมันจะเหลวกว่าตัวนี้ ไม่ถึงกับน้ำนะ แต่เหลวตัวนี้มันจะข้นกว่า ตัวนี้จะเหลวกว่า แต่กลิ่นตัวนี้มันหอมแบบแป้งเด็กเลยกลิ่นของเขาเนี่ยตัวนี้นะมีหลายกลิ่นนะคะ มีให้เลือกกลิ่นแบบ luxury กลิ่นนู่นนี่กลิ่นนั่น ก็ว่าโอเค แก้ขัดได้ แล้วก็บำรุงผมไปในตัวนะ ก็ถือว่าเป็นสามเซรั่มในดวงใจรักมากคือตัวนี้ตัวนี้ หาที่ซื้ออยู่นะ อืม ตัวนี้ก็ดีหอมแล้วก็ผมก็โอเค เทียบกับราคาอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ได้อยู่ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ดี